การปฏิบัติตามอนุทินที่ล่าสุดเกี่ยวกับอันวาทำให้เกิดการยืนยันว่าทรั้มป์ไม่ได้นำปฏิญญาปนเรื่องภาษี นายกอนุทินชาญวีรกูลได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการสนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิม ซึ่งเป็นประธานของ ASEAN จากมาเลเซีย ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอนุทินได้รับการโทรศัพท์มาจากอันวาในช่วงค่ำวันที่ 15 พฤศจิกายน ซึ่งในการสนทนาอันวาได้ยืนยันว่าได้สนทนากับโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม Humanitarian demining ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน อันวาได้ขอให้รัฐบาลไทยเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพราะมีความเป็นอันตรายต่อชีวิตคนของทั้งสองประเทศ และยังได้ยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ อนุทินได้ถามอันวาว่าจะโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่และได้รับการตอบรับว่าโพสต์เลยอนุทิน จึงทำให้อนุทินได้โพสต์ข้อความเพื่อยืนยันการสนทนาและข้อมูลที่ได้รับจากอันวาเพื่อให้ประชาชนทั่วไปรับทราบ แต่ที่น่าสนใจคือจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐที่ระบุเรื่องการหยุดเจรจากับไทยได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่อนุทินได้คุยโทรศัพท์กับทรัมป์เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน ซึ่งทำให้ข้อมูลของอนุทินเป็นข้อมูลล่าสุดและมีความเป็นปัจจุบันมากกว่า แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นอันตรายและเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีระหว่างไทยและสหรัฐทำให้เกิดความสงสัยว่าจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมจริงหรือไม่และสหรัฐจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีหรือไม่ทำให้เกิดความสงสัยและความต้องการให้มีการเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติม